เป็นเวลากว่า เจ็ดร้อย ปีแล้วที่พญามังรายได้สถาปนาเมืองแห่งนี้ขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า เชียงใหม่ผ่านยุครุ่งเรืองสุดขีดในฐานะศูนย์กลางอาณาจักรล้านนา จนกระทั่งเข้าสู่ยุคตกต่ำที่ต้องกลายเป็นเมืองขึ้นของพม่ายาวนานถึง สองร้อยสิบหก ปี แต่นั่นก็ไม่ได้ทำลายวัฒนธรรมอันงดงามที่สืบทอดนับตั้งแต่อดีตลงได้เลย ในทางกลับกัน เชียงใหม่ยังเต็มไปด้วยร่องรอยอารยธรรมของผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ที่เราสามารถสัมผัสได้จนทุกวันนี้ ข้าวซอยเป็นอาหารเส้นชนิดหนึ่งคล้ายบะหมี่ น้ำซุปมีส่วนผสมของพริกแกง ราดหน้าด้วยน้ำกะทิ โรยด้วยเส้นที่ทอดกรอบ เวลากินปรุงรสเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาว พร้อมกับเครื่องเคียงต่างๆ ได้แก่ผักดองและหอมหัวแดง ข้าวซอยเปรียบได้ดั่งสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของเชียงใหม่นะครับ รวมไปถึงคนในเขตภาคเหนือของประเทศไทย แต่น้อยคนนักจะรู้ว่า นี่คืออาหารที่มีรากเหง้ามาจากวัฒนธรรมที่แตกต่างอันไกลโพ้น เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าอาหารประเภทเส้นอยู่ในวัฒนธรรมการกินของชาวจีนมายาวนาน การค้นพบเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอายุกว่า สี่พัน ปี บริเวณแหล่งขุดค้นทางโบราณคดีหลาเจีย ในมณฑลชิงไห่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ช่วยยืนยันทฤษฎีให้มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับว่า จีนคือต้นตอของวัฒนธรรมเส้น ก่อนจะส่งต่อวัฒนธรรมนี้ให้แพร่กระจายออกไปทั่วโลกในเวลาต่อมา ในดินแดนทางใต้ของจีน มีผู้คนที่นับถือศาสนาอิสลามอาศัยอยู่ในแถบมณฑลยูนนาน ชิงไห่และกานซู ซึ่งคนไทยเรียกคนกลุ่มนี้ว่า ฮ่อ กลุ่มชนเหล่านี้ได้ถูกพวกมองโกลพามาจากเอเชียตะวันตกและเอเชียกลางเพื่อเป็นทหารร่วมในกองทัพและถูกส่งมาควบคุมจุดยุทธศาสตร์บนเส้นทางคมนาคมสำคัญในยุคนั้น เมื่อวันเวลาผ่านไปชาวมุสลิมจากแดนไกลได้ผสมปนเปเข้ากับชาวจีนและชนชาติพื้นเมืองต่างๆโดยนำเอาวัฒนธรรมจีนเข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรมอิสลามจนกลายเป็นกลุ่มชนที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตัวในปัจจุบัน บรรพบุรุษของชาวฮ่อชำนาญในเรื่องการลำเลียงขนส่งสินค้าด้วยม้าและล่อพวกเขาออกเดินทางค้าขายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาตั้งแต่ต้นพุทธศตวรรษที่ สิบหก สินค้าจากจีนเช่นผ้าไหมและชาได้ถูกนำมากับคาราวานมุ่งสู่ดินแดนทางเหนือของไทยพม่าลาวเวียดนามเรื่อยไปจนกระทั่งถึงอัสสัมในอินเดีย กระทั่งปลายพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ฮ่อได้เปิดเส้นทางค้าขายระหว่างชุมชนแถบนี้กับมาตุภูมิของตนในสามเส้นทางหลัก เส้นทางที่ผ่านมายังเมืองเชียงใหม่นับเป็นเส้นทางหนึ่งที่มีความสำคัญในยุคนั้น บริเวณทิศตะวันออกของตัวเมืองเชียงใหม่ ชุมชนบ้านฮ่อ ถนนเจริญประเทศหนึ่ง คือแหล่งที่ชาวฮ่อส่วนหนึ่งได้ตัดสินใจลงหลักปักฐานที่นี่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด หลังได้รับอนุญาตจากเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ ในอดีตบริเวณนี้เป็นจุดพักสินค้าที่เดินทางมาด้วยม้าและล่อและเป็นศูนย์กลางการรวมตัวของพ่อค้าชาวจีนมุสลิมจากมณฑลยูนนาน ปัจจุบันยังหลงเหลือบ้านเก่าแก่อายุนับร้อยปีของเจิ้งชงลิง ผู้นำชาวฮ่อจากมณฑลยูนนานที่เข้ามาตั้งรกรากครั้งแรกที่นี่ ซึ่งต่อมาเขาก็ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์จากรัชกาลที่เจ็ดให้เป็นขุนชวงเลียงรือเกียรติ ไม่เพียงการยึดมั่นต่อศาสนาอิสลามนะครับ แต่ยังมีอีกหลายอย่างที่ชาวฮ่อได้นำมาจากแผ่นดินเกิดของตนเองด้วย นั่นก็คือวัฒนธรรมการกินอาหารที่มีลักษณะเป็นเส้นอย่างข้าวซอย ทุกวันนี้ในชุมชนบ้านฮ่อแห่งนี้ยังมีร้านข้าวซอยอยู่หลายร้านนะครับ ข้าวซอยที่นี่ถูกเรียกว่าข้าวซอยฮ่อหรือข้าวซอยมุสลิม ซึ่งยังคงเป็นอาชีพดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษนะครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศไทยได้เข้าร่วมกับฝ่ายอักษะ ส่วนประเทศจีนอยู่กับฝ่ายสัมพันธมิตร จีนจึงกลายเป็นคู่สงครามกับไทย ชาวจีนที่ยังไม่ได้สัญชาติในเชียงใหม่ รวมทั้งชาวฮ่อจำนวนมาก ถูกบังคับให้อพยพไปอยู่ที่จังหวัดลำปาง นั่นหมายถึงกิจการร้านข้าวซอยของชาวฮ่อก็ต้องยุติลงไปด้วย ตรงข้ามกับวัดช่างค้องถนนกำแพงดินกลางเมืองเชียงใหม่ ที่นี่คือที่พำนักของยายทรายทองอายุ แปดสิบ ปี เธอคือลูกสาวคนสุดท้องของลุงปัน อดีตลูกจ้างร้านข้าวซอยในสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ผู้ที่มีส่วนสร้างประวัติศาสตร์ข้าวซอยของเมืองเชียงใหม่
ทีแรกก็ไปเป็นลูกจ้างเปิ้นเนาะ ลูกจ้างเปิ้นกำ ทีนี้เปิ้นที่ลำปาง แล้วก็ ก็ย้ายมาอยู่เชียงใหม่เลยเป็นคนแรกของเชียงใหม่
คุณยายเล่าให้เราฟังนะครับว่าหลังสิ้นสงครามแล้วในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด
ทำทำเส้นไหม
พ่อของเธอได้เปิดร้านข้าวซอยขึ้นที่นี่เป็นเจ้าแรก ชาวเชียงใหม่ในยุคนั้นเรียกกันว่าข้าวซอยลุงปัน หรือข้าวซอยวัดช่างค้อง ซึ่งได้รับการตอบสนองอย่างดีจากคนเชียงใหม่ในเวลานั้น
ขายดี
อืม
ขายดีมาก
โอ้โอ้โอ้
คนใหญ่คนโตในเชียงใหม่มากินตรงนี้หมดเลย ทุกคน
ลุงปันยังเป็นผู้พัฒนาข้าวซอยในรูปแบบใหม่ขึ้นด้วยนะครับ จากข้าวซอยเนื้อแบบมุสลิม มาสู่ข้าวซอยหมูเป็นครั้งแรก นี่คือการก้าวข้ามวัฒนธรรมอิสลาม มาสู่วัฒนธรรมการกินของคนส่วนใหญ่ที่เป็นชาวพุทธได้อย่างลงตัว
หมูนี่ทอด ทอดเป็นก้อนไว้แล้วก็ บางคนจะใส่จิ้นหมูก็ซอยจิ้นหมูน่ะ ซอยจิ้นหมูน่ะ ปะหน้า โอ้ย ยายบอกหูเลยเนอะ
ลุงปันยึดอาชีพขายข้าวซอยจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต แม้ว่าลูกชายคนรองจะสานต่ออาชีพจากพ่อ แต่สุดท้ายก็ต้องปิดตัวลงเมื่อเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมา สิ่งที่คุณยายรู้สึกเสียดายนะครับ นั่นก็คือสูตรการทำเส้นข้าวซอยด้วยมือที่สืบทอดมาจากพ่อมาสู่พี่ชายของเธอ เพราะปัจจุบันร้านข้าวซอยเกือบทุกแห่งในเมืองเชียงใหม่ ล้วนใช้เส้นข้าวซอยสำเร็จรูปที่มักจะผลิตด้วยเครื่องจักรทั้งสิ้น ซึ่งคุณยายยืนยันกับเรานะครับว่ามีรสชาติไม่ค่อยดีนักเมื่อเทียบกับการทำเส้นข้าวซอยด้วยมือ
วิธีทำเส้นนี่พี่ชายได้สืบนะ แต่เขาตายไปแล้วเสียดาย ยังมีคนมาเรียนนะ มาเรียนกับพี่ชายนะ มันต้องเอาข้าวมาคลุกกับไข่ มาคลุกกับโซดา แล้วก็มีเครื่องมือ ทับทับทับจนแบนเสร็จแล้ว ก็เอามาซอยกันก็เลยเป็นข้าวซอย
เมื่อไม่มีใครสานต่อกิจการข้าวซอยของลุงปันต่อไปได้ สถานที่ตั้งร้านเดิมก็ได้กลายเป็นร้านนวดไทยแผนโบราณไปแล้ว ข้าวซอยลุงปันอันโด่งดังกำลังจะกลายเป็นเพียงตำนานที่ค่อยๆถูกลืมไปจากเมืองเชียงใหม่ จากจุดเริ่มต้นการรับวัฒนธรรมเส้นจากจีน จนกลายเป็นอัตลักษณ์ของวัฒนธรรมการกินของคนเมืองเหนือ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยนะครับ เพราะวัฒนธรรมเส้นของจีนได้แพร่กระจายไปในทุกๆที่ที่มีชาวจีนไปถึง ก่อนที่จะถูกปรับเปลี่ยนให้ตรงกับรสนิยมการกินพื้นถิ่นของแต่ละแห่ง แต่ที่น่าสนใจนะครับ ข้าวซอยของไทยกลับไปมีความละม้ายคล้ายคลึงกับอาหารชนิดหนึ่งของประเทศเพื่อนบ้านอย่างน่าฉงนทีเดียว อนโนข้าวซวยเป็นอาหารจานเด่นของพม่า หน้าตาคล้ายข้าวซอย โดยใช้เส้นทำจากแป้งสาลีเหมือนกัน และใช้กะทิเป็นส่วนหนึ่งของการปรุง เพียงแต่น้ำซุปไม่หนักเครื่องเทศมากเหมือนข้าวซอยของไทย อนโนข้าวซวยคงมีที่มาไม่ต่างไปจากข้าวซอย นั่นคือการได้รับอิทธิพลจากกลุ่มพ่อค้าชาวจีนมุสลิม ที่เคลื่อนตัวลงมาทำการค้าและตั้งรกรากในดินแดนแถบนี้ในอดีต ทั้งข้าวซอยของไทย อนโนข้าวซวยของพม่า ต่างสะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมจีน วัฒนธรรมตะวันออกกลาง และวัฒนธรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ถูกปรับปรุง ดัดแปลงให้สอดคล้องกับพฤติกรรมการกินของผู้คนในแต่ละท้องถิ่นอย่างลงตัว อาหารและวัฒนธรรมการกินจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยทำให้เรามีความเข้าใจถึงวิถีชีวิต การเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม และการเคลื่อนย้ายทางวัฒนธรรมของผู้คนในภูมิภาคนี้ได้แจ่มชัดมากขึ้นด้วยเช่นกัน